แซควันนี้คิดว่าจะเป็นแชมป์ไปเลยไหม
ลูกพี่
น่าจะเป็นแชมป์ครับผม
ให้มันรู้กันไปเลยว่าเราเป็นแชมป์
วันนี้เขาให้ร้องใหม่นะเว้ยให้ร้องใหม่อีกทีนะเว้ย
น่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยา ว่าฤทธิ์ร้าย แรง
พอ ไป ได้เลยขยี้ใหญ่เลย
โอ้ดี แม่งดีกว่าเดิมอีกอ่ะเป็นไงปูพงศิษฐ์
ผมว่าทีมของพี่ปูพงศิษฐ์น่าจะเป็นตัวเต็งสุดครับ
เฮ้ย
ครับผม
ลองมา
น่าจะเป็นพี่สอนเพชรครับผม
เหรอ
ทีมสอนเพชรครับ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
พี่เบิร์ดนี่เต็ง3เลยเหรอ
พี่คีอันนี้พี่คีไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
คุณจะดูไหมจะดูไหม
ดูอะไรครับ
จะทำให้ได้ดูให้
อ้าวไม่เป็นพี่เบิร์ดแล้วเหรอครับ
เป็นจ้ะ
เป็นเปิ้ลนะ คุณต้องเป็นอย่างนี้ไว้พอคุณนั่งนิ่งๆแล้วหน้าเหมือนเปิ้ลนาครมากนะหน้าเหมือนเปิ้ลนาครมากนะ
นี่หันไปประชุมกันเมื่อกี้พอเขาบอกเลือกสอนเพชรให้ผมมาบอกเลยครับ
ว่า
เลือกทีมอื่นก่อนเถอะเลือกทีมอื่นก่อนเถอะ
อ๋อเมื่อกี้นี้นั่งกินข้าวครับ พ่อแกบ่นอยากกลับบ้านครับผม
มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่ง กัน
พอ
โอ้ยคนลุ้นหัวใจจะวาย
สุดยอดเนี่ยสุดยอดผมชอบนะไอ้ตาตั้งนะ กูใช่ไหมอ่ะ
แบบว่า
ใจจะขาดเลยกูใช่ไหมนะรู้ยอมเฮียนิ้วไหนวะนิ้วไหนวะ นิ้วแรกๆโอเคนิ้วไอ้เฮียนิ้วไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ลืม
จริงๆแล้วมี acting ทุกคนเลย ผมหายปั๊บปุ๊บอ้าว acting ตายหมดเลยอ้าว acting ตายหมดเลย
สุดยอดเลยผมว่าสุดยอดนะทีนี้สุดยอดนะ
เสียงอยู่ใส่เสียง
ของเขา
ถามจริงดูเขาแล้วหวั่น
ไหวไหมหวั่นไหวไหม
หวั่นไหม
เฉยๆครับผม
เฉยๆนะ
ผมเห็นความผิดพลาดอยู่
แต่ก็ยังสบายสบายสบายหากเธอฉันทิ้งกันไป ทิ้งกันไป
เสียงพี่เก๋เขาเหมือนไหมเหรอ
พี่เก๋เหมือนมากเลยค่ะ
พี่ลองนี้พี่เฮ้ยนี่
สบายสบาย
พอแล้วพอแล้วมึงอายเขาไหมมึงอายเขาไหม
ใช่ไหม
ป๋าถามมึง
เพราะอยากมา มาเพื่อจะถามไทย
ผมอยากจะจ้างไปเล่นที่บ้านจังเลย
ไอ้ตาเขียนแบบนี้นะ ไม่ใช่นักร้องนะขึ้นคำแรกขนลุกจากตีนขึ้นมาเลย
ศุกร์ที่ 5 มีนาคมนี้ 20:45 น.ที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD ช่อง 36